สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งจะพาทุกคนมาทำเครื่องดื่มแบบว่าคลายร้อนนะ เอาแบบว่าทำได้ที่บ้าน ไม่ต้องไปซื้อข้างนอกค่ะทุกคนค่ะ ง่ายแถมไม่อ้วนด้วยนะ โอเคตัวแรกเลยค่ะทุกคน นี่คือน้ำมะพร้าวค่ะทุกคน น้ำมะพร้าว 100% ค่ะ ยี่ห้อ อายูโคคูนะคะทุกคน ยี่ห้อนี้นะคะทุกคนเพิ่งได้เลือกแล้วว่าเฮ้ยมัน 100% น้ำตาลก็ไม่มี ไขมันก็ไม่มี เอาง่ายๆต้นฉบับแท้ๆเลยค่ะทุกคนได้ความหวานจากตัวน้ำมะพร้าวธรรมชาติเองเลยนะ โอเคค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป จำฉันได้ไม่เอ่ยนะ ก็คือชามัทฉะค่ะทุกคน ชามัทฉะประโยชน์เขาเยอะแน่นอนค่ะทุกคน มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยเผาผลาญนะ และยังมีวิตามินซี วิตามิน A วิตามิน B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  นะคะทุกคน โอเค วันนี้คร่าวๆแค่นี้พอนะ ค่ะ เพิ่งอยากจะบอกว่าน้ำมะพร้าวอ่ะ มันไม่ได้ทำให้เราอ้วนสักทีเดียวนะคะทุกคน และรู้ไหมตัวเนี้ย 50 แคลอรี่ โอ้ย น้อยมาก โอเค ก่อนอื่นเรามาทำกันเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคน นี่คือน้ำแข็งของผึ้งนะคะ ที่ผึ้งได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว กระแทกนิดนึง เผื่อมันจะ <laughs> จับตัวกันนะ ค่ะ เดี๋ยวผึ้งขอเทใส่แก้วก่อนนะ โอเค <laughs> เติมอีกนิด ได้แล้วค่ะ นี่คือน้ำแข็งของผึ้งที่เตรียมไว้ เนี่ยทุกคน เฮ้ยมันง่ายมากอ่ะ เอาแบบว่าไม่ต้องไปซื้อเขาอ่ะ ซื้อน้ำมะพร้าวมากล่องนึงนะ หรือถ้าใครต้องการแบบสดนะคะทุกคน ก็ซื้อแบบว่าเป็นลูกมาได้เลย มันก็จะได้ฟีลแบบว่าสดแท้ๆจากลูกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครหาไม่ได้ก็แบบกล่องแบบนี้ ถามว่าเพิ่งหาได้ไหม หาได้นะคะ แต่เพียงแค่ว่าเพิ่งอยากจะให้ทุกคนรู้ว่า เฮ้ย ถ้าไม่มีแบบว่าเป็นลูกสดๆ ก็ใช้แบบกล่องแบบนี้ แล้วก็ง่ายๆ เทไปแบบนี้ค่ะทุกคน เห็นไหมว่ามันเยอะแล้ว โอเค เพิ่มอีกหน่อย ก็แค่นี้ค่ะทุกคน เนี่ย เรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นชานะคะ ตัวชามัทฉะใช้ 2 ช้อนชานะคะ ชงกับน้ำร้อนนะคะ นะ ก็จะประมาณแก้วช็อตแบบนี้ วันนี้เราจะใช้ 2 ช้อนชาเพื่อความเข้มข้นนะ โอเค จัดไป จากนั้นค่ะ ค่อยๆเทนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวย ก็เทด้านหน้าแบบนี้นะคะทุกคน เหมือนเดิมค่ะทุกคน เททีไรเกรงทุกที <laughs> ชงทีไรเหมือนคนบ้าทุกทีค่ะ นั่งเกรงอยู่คนเดียว อ๋อเนี่ยค่ะทุกคน ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวชิมให้ดูค่ะ ค่อยๆบรรจง อร่อยค่ะทุกคน สูตรนี้ไม่ต้องหาความหวานนะคะทุกคน มันจะได้ความอร่อย ความกลมกล่อมจากตัวมะพร้าวของเขาอยู่แล้วนะน้ำมะพร้าวเขาก็มีความหวานแบบว่าธรรมชาติ ทีเนี้ยตามลงไปด้วยชามัทฉะนะคะ 2 ช้อนชา แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบความเข้มข้นแบบว่าจ๋านะคะ 1 ช้อนชาก็ได้นะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเล็กน้อย ไม่คนก็ได้ จะคนก็ได้นะสูตรนี้ เฮ้ย อร่อย ที่สำคัญนะคะทุกคน แก้วนี้ให้พลังงานอยู่ที่ 50 แคลอรี่นะคะทุกคน ดื่มยังไงก็ไม่อ้วนนะคะทุกคน และเพิ่งอยากจะบอกว่าการที่เราจะอ้วนเนี่ยก็คือเรากินเกินวันละ 1,200 แคลอรี่ พูดถึงผู้หญิงนะคะนะ ถ้าผู้ชายนะก็จะอยู่ที่ 2,000 แคลอรี่นะ นั่นคือความต้องการของผู้ชาย พูดถึงร่างกายนะคะ นะ ค่ะ สำหรับสูตรนี้ก็ง่ายๆค่ะทุกคน น้ำมะพร้าว 1 กล่อง หรือจะเป็นน้ำมะพร้าวสดก็ได้นะ แล้วก็ชามัทฉะจะ 1 ช้อนชา หรือจะ 2 ช้อนชาก็ได้ ทำแบบที่เพิ่งทำก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะ เอาง่ายๆชงเองก็ผอมเองที่บ้านนะคะทุกคน ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะทุกคนมันแพงนะ เพิ่งเอาสูตรดีๆมาฝากแล้วค่ะ ทำที่บ้านได้ง่ายๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคนคลายร้อนได้ดีมากๆค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ